โอ้ยกระจีงามๆเนาะ งาบินเลยตัวนี้ มันคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ามื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางขึ้นเขาหาเห็ดบดหรือว่าเห็ดลมคือเก่าจ้า มาทางไม้ป่าบ้านน้องเมกจ้าตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ตอนนี้สาวนางมาพอเห็ดเลยจ้า ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเด้อจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิมันบ่จ้า ตอนนี้ก็มาพอเห็ดดอกงามๆเนาะ ดอกใหญ่ดอกงามจ้ามื้อนี้ จ้ะ ยังขาวๆเลยจ้ายังอ่อนๆเลย ดอกงามจ้ะ เมื่อวานยังดอกหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
มื้อนี้ดอกใหญ่เลยจ้ะ ปาด จุ่มนี่เนาะ ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ
มื้อนี้ก็มันคือเก่าเนาะ
จ้ะ กระจีหน่อยยังไรเนาะ อืม อืมอืม ออกน้ำงาน้ำปลายเนาะ นี่ก็เสียงคน เสียงนก
นี่แต่ดอกงาม
ดอกงามๆนะนะ
อ๋อกะจีหน่อยก็ยังหลายเนาะ
จ้ะ เด็กเก็บอีกได้นี่เนาะ ป๊าด กะจีหน่อยมัน เก็บบ่ได้เนาะ อะ เอาไว้ให้ เก็บมืออื่น เก็บทันเพิ่นก็เอาเนาะบ่ทันก็ แบ่งหมู่แบ่งพวกกินเนาะ
ครับ
โอ้ยกะจีงามๆเนาะ หาบินเลยตัวนี้ มันคือเก่ามื้อนี้ก็ได้เนาะ กะจีเนาะยังหลายเนาะ ทางก่อน โอ้ยกะจีหน่อยยังไงเลย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย ดอกงามเนาะ ดอกงามคือเก่า โอ้ ดอกเห็ดเนาะ ดอกงามๆ โอ้ยดอกนี่เนาะ
กระจีหน่อยยังหลายเนาะ
จ้ะ โอ้ย ทั้งไต่ ไต่โคน ดอกงามๆเนาะ โอ้ยตัวนี้ดอกใหญ่เลยเนาะ ก้อนสี โอ้ยเก็บเนี่ย ยังอ่อน
โอ้ยดอกงามเลยเนาะ
จ้า
พอดีเก็บเลยสำนี
เก็บมวนได้สามีเนาะ ดอกหนึ่ง อู้หกหกแห้ง หกแห้งหกหก ตัวนี้คอนหังเนาะ ออกกุลาย ดอกงามอยู่จ้ะ อู้ ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ อู้กระจีใหญ่ๆเลย อืมกระจีหน่อยนี่ละ
ดอกยังงามคือเราเนาะ
โอ้ กระจีใหญ่ขนาดเนาะ ดอกยังงามยังหนาคือเก่าจ้ะ
คูณ
เลี้ยงแน่ โอ้ย มึงเนี่ยจ้ายังสวยยังงามคือเก่าจ้ะ หลุนกันยาวๆจ้า ว่าสนางสิได้หน่อยได้หลายเป็นไดจ้ามือนี่ ปาด
กะจียังหน่อยอยู่เนาะ
จ้ะ แต่ว่าพอเก็บได้เนาะ เก็บเลยจ้า จีงามๆจ้ะ ออกใหม่ผลสุดนี้เฮ็ดนาคักเนาะ
ครับ
อุ้ยกระจี จีใหญ่ๆเลย อุ้ยดอกไงดอกหนา ดอกไงดอกหนา ดอกงามจ้ะ ตัวนี้บหนาเนาะ มันงาตัวนี้นะ เห็ดเกิดตามธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ อากาศก็เป็นใจขนาดเนาะ อากาศขึ้น สงสัยขึ้นเงาเห็ดออกบ่ ดอกไง ตะกี้ยังลายอยู่เด้อ ตะกี้เนาะ ติด ดอกนะ เห็ดสุดหนึ่งงามแห่งเนาะ อุ้ยดอกนาดีแฮะ วันนี้ออกบหลายเนาะ เห็นห่างเนาะ ดอกงามๆเนาะ สายตาเป็นตาที่สองเนาะ ดอกนาดอกงามค่ะ คุณนะ คอนสีดอกงามเนาะ ดอกงามดอกนาจ้ะ
คนยืนเนาะ
จ้ะ
ดอกงาม
ดอกหนาดีเนาะ มื้อนี้พระท่านพอคอนบินอยู่เนาะ จ้าก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ามื้อนี้สาวนางก็เดินทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดขอนเห็ดลมคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็เอามาสองตาคือเก่าจ้าแต่ว่าบ่ได้เท่ามื้อวานจ้า ก็ถือว่าหมานจ้า ตาที่สองก็เกือบเต็มจ้าตาใหญ่เต็มจ้า ถ้ามากินนี่ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางในเด้อจ้า สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สาวนางก็ขอขอบคุณ ที่เขามารับชมจ้ะนอนรับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า